ซึ่งการนวดนาคราชนี่เป็นโนว์ฮาวของจังหวัดสกลนครที่แพทย์แผนไทยนำเรื่องของโยคีโยคะ เกี่ยวกับเรื่องอายุรเวชต่างๆ มาผสมผสานกันทำให้เรื่องราวหลักการก็คือการขยายให้เส้นเลือด เปิดขึ้น ไขมันไม่อุดตัน และทำให้บริเวณอัณฑะหรือปลายองคชาตนั้นมีความร้อนเกิดขึ้น ด้วยการใช้ท่าทั้งหมด 5 ท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูที่ท่าแรกกันเลยนะครับว่าท่าแรกนั้นเป็นยังไงนะครับไปดูเลยครับ วันนี้น้องแจ็คนะครับจะเสนอนำท่าแรกที่เรียกว่าเป็นท่าแก้ลมในอกนะครับท่าแรกเลยครับทำยังไงครับน้องแจ็คครับ ง่ายๆ เป็นหน้าขัดสมาธิอย่างนี้นะครับแล้วหันหน้าเอียงไปด้านข้างอย่างนี้นะครับ แล้วสลับด้านข้างกันครับหันหน้าอีกด้านข้างหนึ่งครับ แล้วยืดตัวนิดนึงนะครับ ยืดตัวไปนิดนึงจะคุ้นๆกับท่าแบบนี้ในการทำโยคะอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่านี่เป็นการเลือกท่าที่เกี่ยวข้องกับอายุรเวชเกี่ยวกับเรื่องเพิ่มสมรรถภาพทางเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ ต่อไปเป็นท่าที่2ต่อเลยนะครับ ท่าชื่อว่าท่าแก้ลมในลำลึงนะครับ แก้ลมในลำลึงไอ้ตัวนี้เป็นการขับลมเกิดขึ้น ก็คือนั่งพนมมือ หมายความว่าการนั่งพนมมือเฉยๆนี่เป็นการที่ช่วยให้ลมหายใจเข้าออกได้อย่างสะดวกเกิดขึ้นทำให้ลมหายใจในด้านของการผ่อนลมปราณต่างๆ เรื่องของหลักของการหยินหยางต่างๆ นั้นดีขึ้นชัดเจนขึ้น นี่คือหลักของฤาษีดัดตนในท่าที่2ที่เรียกว่าท่าแก้ลำลึงนะครับ ต่อไปท่าที่3นะครับ เรียกว่า ท่าแก้ลมอัณฑวาตนะครับ จะคล้ายๆกับท่าลิงที่เคยเห็นไหมลิง3ตัวที่มีปิดหูปิดตาปิดปากจำง่ายๆอาจารย์ให้หลักการที่มันตลกเพราะว่าคนจะได้จำได้ว่านี่คือท่าแก้ลมนะฮะแก้ลมอัณฑวาตนะฮะแก้ลมอัณฑวาตคือการ หลักการนะขอโค้ดเข้าไปที่อัณฑะน้องนะครับ คือการทำให้อัณฑะมันช้อนขึ้นนั่นเอง อันนี้เป็นช่วยเรื่องเกี่ยวกับการไส้เลื่อนด้วยนะคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไส้เลื่อนต่างๆ คนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ มีปัญหาเกี่ยวกับ อัณฑะที่อัณฑะตกลงมาแล้วบางทีบางคนที่มันมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอัณฑะหย่อนยานต่างๆเนี่ยช่วยทำให้น้ำอสุจิเคลื่อนได้ดีสำหรับการที่จะใช้ท่านี้นะครับกำหนดเรียกว่าท่าแก้ลมอัณฑวาตต่อไปเป็นท่าแก้ลมลำลึงและอัณฑะนะครับ ท่านี้ก็เช่นกันนะครับแก้ลมลำลึงหมายความว่าครับเป็นการผ่อนให้ลมมันเข้าถึงลมปราณแล้วลงมาที่ลึง สังเกตว่าท่านี้ปุ๊บลึงจะขึ้นมาสูงสุดนะขอชี้ไปที่ลึงของบริเวณตรงเป้าของน้องนะครับ จะเห็นชัดว่าทำเมื่อนั่งท่านี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเหมือนกับเป็นการช้อนขึ้นมาให้อัณฑะขึ้นมาสูงสุดในเรื่ององคชาตด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปเป็นท่าแก้เส้นมหาสนุกและการระงับนะครับ แก้เส้นมหาสนุกนี่คือก็คือเส้นเกี่ยวกับเซ็กนั่นนะครับ ก็คือเป็นการยืดให้อัณฑะออกมาสังเกตว่าท่านี้เนี่ย อัณฑะนะอัณฑะของบริเวณของน้องเนี่ยสังเกตนะฮะอัณฑะของน้องเนี่ยจะยืดออกมาเต็มที่นะครับ แล้วก็บริเวณเส้นของบริเวณข้างๆเห็นไหมฮะตรงบริเวณตรงข้างๆนี้เห็นไหมฮะจะมีการยืดออกมานะครับทำให้ช่วยทำให้ บริเวณตรงนั้นเนี่ยมีการทำให้เลือดเข้าไปหล่อเลี้ยงทำให้ไขมันบริเวณที่อุดตันอยู่ตรงบริเวณนั้นมีการผ่อนปราณหรือมีการผ่อนออกไปเพื่อทำให้เลือดมีการสูบฉีดมากยิ่งขึ้น ชื่อว่าท่าแก้ลมเส้นมหาสนุกและการระงับ สำหรับเรื่องของการที่เราจะพูดถึงการนวดนาคราชนั้นนะฮะขอกลับที่ผมอีกทีนะฮะการนวดนาคราชนั้นหลักการนั้นที่อาจารย์ที่ไปเรียนที่จังหวัดสกลนครมาก็คือการหลักการที่ เราจะใช้มือแตะบริเวณหน้าท้องของตัวผู้ชายนะครับเป็นท่าเป็นท้องบน แล้วก็ท้องล่าง ท้องซ้าย ท้องขวา แค่นี้นะครับไม่มีการตัดแตะที่อวัยวะเพศของผู้ชายไม่มีการแตะถ้านวดกระปูหรือนวดกระใส จะเป็นคนอีกประเภทหนึ่งนวดกระปูนี่คือการจับที่อวัยวะเพศของผู้ชายที่เรารู้กันที่เรามาดัดแปลงกันอยู่ตามร้านสปาของผู้หญิงที่ก็ดัด take care ผู้ชายนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นการนวดคราตัวนี้เป็นการแตะเพื่อให้เกิดบริเวณหน้าท้องเนี่ยแต่พอแตะหน้าท้องปุ๊บเนี่ยบริเวณอัณฑะกับปลายองคชาตจะร้อนขึ้นมาด้วยน้ำหนักที่ถูกต้องด้วยนะครับรวมถึงการใช้เส้นประธาน10เส้นประธาน10เนี่ยจะเริ่มจากบริเวณที่1นะครับแล้วก็วนมาด้าน2 3 4ซึ่งเราต้องไปเรียนเพิ่มเติมอีกนะครับการใช้เส้นประธาน10และการขยายหลอดเลือดเพื่อหลักการของการที่อวัยวะเพศไม่แข็งตัวนั่นคือ1ความเครียด2มีไขมันในร่างกายมากเกินไปไปทำให้อุดตันทำให้เลือดไม่สูบฉีด นะฮะ3หลักการของการที่ทำเรื่องของตรงนี้นี่ก็คือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสมรรถภาพในการที่เลือดจะลงไปเลี้ยงที่บริเวณอัณฑะ นะครับแล้วก็บริเวณปลายองคชาตนี่คือหลักการหลักๆพอเลือดมันไม่ลงไปเลี้ยงที่บริเวณตรงนั้นความรู้สึกก็จะเบาลงไขมันมันเข้าไปปิดเนื่องจากอวัยวะเพศชายหรืออวัยวะเพศหญิงเนี่ยเป็นบริเวณที่มีเฉพาะไขมันอย่างเดียว ไม่มีเลือดอยู่เพราะฉะนั้นอวัยวะเพศของชายเนี่ย จะต้องมีเลือดเข้าไปสูบฉีดด้วยตัวของมันเองเป็นเนื้อหนังและไม่มีกระดูกเพราะฉะนั้นเมื่อได้รับการสูบฉีดของเลือดเข้าไปได้อย่างถูกต้องแล้วเนี่ย หลักการของการผ่อนปลนของการผลักดันให้เอาเส้นเลือดให้มันมีการสูบฉีดแล้วเนี่ยสมรรถภาพทางเพศจะดีขึ้นนี่คือผลของการวิจัยของการศึกษาของแพทย์แผนไทยในเรื่องของโยคีหรือฤาษีดัดตนในการผสมผสานออกมาเรียกว่านวดนาคราช ไม่ใช่นวดกระปูนะ และนวดกระใสก็มีอีกแบบนวดกระใสจะเป็นกำลังจับบริเวณตรงขาข้างล่างเพื่อสังเกตว่าเราจับข้างล่างจับตรงขาข้างล่างเรามีการลูบตรงขาเนี่ยสังเกตเราจะมีความรู้สึกทางเพศเกิดขึ้นนี่คือการหลักของการนวดกระใส นะฮะนี่คือการหลักของการนวดกระใสเพื่อเมื่อเราจับแล้วมีการปุ๊บเนี่ยเราใช้มือบริเวณเบาๆมีการวนให้เกิดหรือการใช้เส้นบริเวณต่างๆนี่คือหลักของการนวดกระใสเมื่อเรารู้สึกว่ามันมีอารมณ์วาบหวิวเกิดขึ้นของการนวดบริเวณลูบไล้บริเวณตรงต้นขาต่างๆแล้วเนี่ยหรือจับเส้นที่เส้นประธานเสร็จที่ถูกต้องแล้วเนี่ยจะทำให้เกิดอารมณ์ทางเพศเกิดขึ้น นี่คือหลักการที่อาจารย์ไปเรียนที่สกลนครมาสำหรับการที่ไปศึกษาเรื่องแพทย์แผนไทยนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นประโยชน์มากๆเป็นประโยชน์กับครอบครัวที่เมียจะ take care ผัวเป็นประโยชน์ครอบครัวที่ผัวรู้วิธีการทำยังไงให้มันกลับคืนมาแล้วมีหลายๆคนมีความต้องการอยู่พอผัวไม่สามารถต้องการได้ก็เกิดปัญหาทางเพศเกิดปัญหาทางครอบครัวเกิดขึ้น นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ